นี่เลยครับ ล้อมสังกะสีแล้วอย่างดี
เพลงแสดง เปิดเพลงแสดงนั่งตัวแข็งอยู่ทำไม ลำให้ฟังดีๆลำให้ฟัง
สิบกุมภาพันธ์ สองทุ่มถึงตีหนึ่งโดยประมาณ
เข้ากลุ่มเลยจ้า
เอากลุ่ม ทักเพจสาวน้อยได้เลยครับ
พี่น้องชาวจังหวัดศรีสะเกษ เจ้าของฉายา สาวน้อยมหัศจรรย์ ธิดาลำเพลินดาวรุ่ง อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ของอีหลาอุ๋งอิ๋ง เอฟ ซี ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง และก็ทุกๆท่านที่ได้เข้ามารับชมคลิปนี้ค่ะ เมื่อคืนนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงไปทำการแสดงอยู่ที่อำเภอยางชุมน้อยจังหวัดศรีสะเกษเนาะค่ะพี่น้องก็อยู่บ่ไกลจากบ้านอีหลาค่ะ ค่ะพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทางยางชุมน้อยก็มาให้การต้อนรับอีหลาอุ๋งอิ๋งและก็ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงอย่างมากมายเลยเนาะค่ะบ่ว่าไปทำการแสดงอยู่ไสของศรีสะเกษนี่หรือของจังหวัดอื่นก็ตามในช่วงนี้เนาะค่ะพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ก็บ่เฮ็ดให้ผิดหวังเลยค่ะ มาให้การต้อนรับเต็มหน้าเวทีอะยะคือเก่าค่ะพี่น้อง ค่ะส่วนอีหลาเมื่อคืนนี้ก็ได้มาลัยแบบหนักๆเลยค่ะป้าแขกคิดว่าตั้งแต่อีหลาทำงานมานี่เนาะค่ะตั้งแต่อยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงมานี่บ่แน่ใจว่าเมื่อคืนนี่เป็นมาลัยที่หนักที่สุดของอีหลาบ่ค่ะพี่น้องค่ะเบิ่งแล้วก็น่าจะกินได้เป็นปีเลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะพ่อๆแม่ๆทางยางชุมน้อยก็เอามาลัยมาให้ลูกสาวค่ะพี่น้อง เห็นแล้วก็เป็นตาฮักค่ะเห็นแล้วก็เป็นตาออนซอนนำเนาะค่ะ มาลัยแบบหนักๆเลยค่ะพี่น้องทั้งหอมทั้งกระเทียมค่ะ ค่ะ ส่วนมื้อแลงนี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะก็เป็นงานอยู่บ้านอีหลาแล้วค่ะพี่น้องถึงแล้วเนาะค่ะถึงวันงานแล้วค่ะ พี่น้องเป็นงานฉลองเปิดซุ้มไก่ของพ่อเอกค่ะพี่น้อง มีรถแห่พรีเมียมสิบสองล้อของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะค่ะมื้อแลงเพิ่นก็ล้อมสังกะสีไว้ค่ะพี่น้องแต่ว่าเป็นงานฟรีค่ะหน้างานเป็นงานฟรีสำหรับผู้ใดที่ไปเบิ่งหน้างานบ่ได้เนาะค่ะพี่น้องเพิ่นก็มีกลุ่มปิดออนไลน์ค่ะ ในราคาเก้าสิบเก้าคะแนนค่ะพี่น้อง เพื่อที่จะเอารายได้ส่วนหนึ่งไปซื้อของอุปโภคบริโภคไปมอบให้กับทหารที่ปฏิบัติงานอยู่ที่ชายแดนไทยกัมพูชาตอนนี้เนาะค่ะพอพอพอฮักแม่ฮักของอีหลาอุ๋งอิ๋งก็เดินทางมาหลายแล้วค่ะพี่น้องค่ะทั้งๆที่เป็นวันทำงานเนาะค่ะพี่น้องบ่แม่นวันเสาร์อาทิตย์แต่ว่าพอฮักแม่ฮักของอีหลาก็เดินทางจากทางไกลมาหลายแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เพื่อที่จะมาม่วนกันในหน้ารถแห่เนี่ยล่ะเนาะค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าได้ยินว่ารถแห่นักร้องนี่มาเต็มทีมเลยค่ะ มาครบทีมนอกจากนั้นก็ยังมีโคโยตี้มานำอีกค่ะพี่น้อง ก็เลยเฮ็ดให้พ่อฮักของอีหลาหลายๆคนเดินทางมาแล้วค่ะพี่น้องค่ะลางานมาเลยค่ะพี่น้อง ส่วนอีหลาอุ๋งอิ๋งก็เตรียมพร้อมแล้วค่ะพี่น้อง ไปฟังเบิ่งว่าสำหรับงานมื้อแลงนี้ค่ะ อีหลาอุ๋งอิ๋งเตรียมพร้อมส่ำใดค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังอีหลาเว้าค่ะ
ตัวนี้มาหอดแล้วบ่ค่ะ
รถแห่กำลังเดินทางอยู่
ว่าอีจังไหม
แม่ ต้องพอนน
จะไปเต้นบอลละเตรียมหนังสติ๊กไว้แล้ว
อูเออ เตรียมลูกไว้หลายบ่
เตรียมมันจากคุณ
เอาลูกไว้หลาย <laughs>
อีหลาก็ได้เตรียมหนังสติ๊กไว้เรียบร้อยเนาะค่ะแม่บีก็ได้แซวลูกสาวว่าเตรียมลูกไว้หลายบ่ค่ะพี่น้องหมายถึงลูกหนังสติ๊กเนาะค่ะมื้อแลงนี้พ่อฮักของอีหลาหลายๆคนก็ต้องเตรียมตัวให้ดีๆค่ะพี่น้องรับรองว่าบ่รอดสายตาลูกสาวค่ะระวังถูกหนังสติ๊กยิงก้นเด้อค่ะพี่น้องค่ะพี่น้องนี่ล่ะค่ะความเป็นตาฮักของลูกสาวก็ท่าเบิ่งมื้อแลงเนาะค่ะค่ะก็อย่าลืมเด้อค่ะพี่น้องเพราะว่าตอนนี้ซื้อกลุ่มปิดของเพิ่นก็ยังทันเพิ่นบอกว่าให้ทักไปทางเพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้เลยค่ะพี่น้องในราคาเก้าสิบเก้าคะแนนเนาะค่ะค่ะส่วนสถานที่ในการจัดงานมื้อแลงนี้เนาะค่ะเพิ่นได้เตรียมพร้อมไว้ส่ำใดแล้วพ่อฮักแม่ฮักมากว่าจะถึงมื้อแลงนี้พ่อฮักแม่ฮักพากันเฮ็ดอิหยังแหน่เนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวเราไปเบิ่งบรรยากาศกันค่ะ
นี่เลยครับ ล้อมสังกะสีแล้วอย่างดี สังกะสีพ่อแต้มครับ ล้อมเพื่อความปลอดภัยนะครับ หน้างานเราให้ชมฟรีเลย นะครับตอนไลฟ์ออนไลน์พี่น้องกำลังเข่าครับตอนนี้ พันกว่าคนแล้วนะครับ มาได้เรื่อยๆนะพี่น้องครับแอดมินส่งลิงก์ให้ นะครับ เก้าสิบเก้า บาทบัญชีเดิมเงินไทยเดิมทักไปที่สาวน้อยเพชรแพงแฟนเพจ
อ้าปากแล้วให้เขาเอาเศษอาหารออกจากฟันให้
มาลัย
รายการ Discovery ได้เกิดขึ้นแล้ว
อย่าลืมอย่าพลาดครับคืนนี้ สิบ กุมภาพันธ์ สองทุ่มถึงตีหนึ่งโดยประมาณ
เขากลุ่มเลยจ้า
เอากลุ่ม ทักเพจสาวน้อยได้เลยครับ เก้าสิบเก้า บาท
สำหรับผู้ใดอยากเบิ่งพืชผักสวนครัวของแม่หน่อยเนาะค่ะพี่น้องบ่ว่าจะเป็นแตงโมบ่ว่าจะเป็นถั่วบ่ว่าจะเป็นข้าวโพดค่ะพี่น้องค่ะผู้ใดอยากเห็นของจริงก็ให้ไปงานที่เร็วๆแน่เนาะค่ะพี่น้องก่อนที่มันจะมืดค่ะ ผู้ใดอยู่ใกล้ก็ไปม่วนกันค่ะพี่น้องค่ะนอกจากนั้นก็ยังได้เฮ็ดบุญไปนำเนาะค่ะก่อนเดินทางกลับถึงบ้านหลังจากเลิกงานแล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะทีมงานรถตู้พ่อนนท์แม่บีก็ได้แวะเซเว่นเป็นการพักรถพักคนเนาะค่ะส่วนอีหลาก็ไปได้เหมือนเครื่องเสียงน้อยๆนี่ค่ะพี่น้องซึ่งก็มีเพลงอยู่ทางในนี่เนาะค่ะอีหลาก็ไปเลือกได้เพลงเพลงหนึ่งค่ะฟังแล้วอีหลาหัวเราะจนสุดเลยค่ะพี่น้องค่ะพนักงานเซเว่นก็ยังทนบ่ได้เลยค่ะพี่น้องพนักงานเซเว่นก็ม่วนไปนำพ่อนนท์ก็ม่วนไปนำลูกสาวค่ะพี่น้องเดี๋ยวเราไปฟังเพลงกันค่ะ
เปิดเพลงแสดงเปิดเพลงแสดงนั่งตัวแข็งอยู่ทำไม ลำให้ฟังดีๆลำให้ฟังดีๆนั่งเต็งอยู่ทำไม โอกาสใจอยากมานานอยากสัมผัส
เอาแม่แม่ค่ะ
คิดว่าหลายๆคนนี่ถ้าได้ฟังเพลงเพลงนี้แล้วค่ะพี่น้องหลายๆคนนี่คิดว่าบ่ฟังรอบเดียวแน่นอนค่ะ ฟังไปนำก็อดขำไปนำบ่ได้ค่ะพี่น้อง หัวเราะไปนำค่ะพี่น้องยิ่งเห็นอีหลาหัวเราะนี่แฮงม่วนแฮงมันไปนำเลยค่ะพี่น้องค่ะ อยากรู้ว่าคนร้องนี่หน้าตาจั่งใดเนาะค่ะ แล้วก็อยากเห็นฮอดคนแต่งค่ะพี่น้องคือได้จั่งใดจึงแต่งเพลงนี้ออกมาเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็ม่วนดีค่ะพี่น้องค่ะ ก็เป็นการผ่อนคลายไปอย่างหนึ่งเนาะค่ะพี่น้อง อยากเห็นทั้งคนแต่งอยากเห็นทั้งคนร้อง คนฟังก็หัวจนน้ำตาแตกพุ่นล่ะค่ะพี่น้อง ส่วนพระเอกออฟสุรพลเนาะค่ะพี่น้องเพิ่นก็ได้โพสต์ในเพจของเพิ่นว่าใครเขานอนกันห้าห้าห้าต่องานลงเสียงต่องับ แล้วก็อีโมจิสู้สู้สู้ค่ะพี่น้องค่ะ เอฟ ซี หลายๆคนเห็นแล้วก็รอฟังเลยค่ะพี่น้องว่าพระเอกหนุ่มนิสัยดีนี่ค่ะเพิ่นจะร้องเพลงหยังให้ฟังเนาะค่ะพี่น้องคาดว่าอีกบ่โดนเนาะค่ะอาจจะได้ฟังเพลงแล้วค่ะ เพราะว่าเพิ่นก็ไปลงเสียงแล้วเรียบร้อยเนาะค่ะพี่น้อง พระเอกออฟสุรพลก็เป็นเป็นพระเอกหนุ่มนิสัยดีเสียงดีเนาะค่ะพี่น้องเป็นพระเอกของสาวน้อยเพชรบ้านแพงฤดูกาลแรกค่ะบ่ว่าไปงานใดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เอฟ ซี ก็เต็มหน้าเวทีอาญะค่ะพี่น้องก็ดีใจนำเพิ่นเนาะค่ะแล้วเมื่อเร็วๆนี้พระเอกออฟสุรพลก็ได้ออกรถตู้คันใหม่ของเจ้าของค่ะพี่น้องค่ะได้ออกรถป้ายแดงเป็นของเจ้าของมาทั้งๆที่เพิ่งเข้ามาทำงานบ่โดนเลยเนาะค่ะพี่น้องนี่ล่ะค่ะความเฮงความปังของพระเอกออฟสุรพลค่ะ ค่ะพี่น้อง ก่อนจบคลิปก็อย่าลืมเด้อค่ะ ผู้ใดว่างๆก็ไปเบิ่งรถแห่พรีเมียมสิบสองล้ออยู่ที่บ้านอีหลาค่ะพี่น้องผู้ใดไปบ่ได้ก็ ซื้อบัตรออนไลน์ค่ะในราคาเก้าสิบเก้าคะแนนค่ะพี่น้องค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะพี่น้องขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยเด้อค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ